หรือไม่ว่าจะเป็นนะคะในช่องทางออนไลน์นะคะ Shopee Lazada นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นนี่ Central Food นะคะนี่ โต๊ะไหนเอ่ยนี่มาแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ ยี่สิบสาม ท่านผู้โชคดีนะคะที่มาทำกิจกรรมนะคะต่างๆนะคะก่อนหน้านี้เนี่ย ยี่สิบสาม ท่านเนี่ยนะคะก็ได้ทำกิจกรรมทางออนไลน์ต่างๆมากมาย ก็ทำให้เรานะคะได้ผู้โชคดีนะคะที่เป็นแฟนคลับตัวจริงของคุณหมากแล้ว แล้วก็ยังเป็นแฟนคลับนะคะของทาง เอทพลัส อีกด้วยนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมสนุกสนานมากมายผ่านกันไปแล้วครึ่งทาง นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้คิดท่านะคะ create ไว้เลยนะคะคิดท่าไว้รอเลยนะคะคิดท่าไว้รอเลยนะคะ เป็นท่าไหนก็ได้นะคะน่ารักน่ารักจริงๆนะสามารถทักทายคุณหมากได้ด้วยนะคะนี่คิดท่าไว้รอเลยนะคะเราจะได้มีท่าที่แตกต่างนะคะและต้องขอเน้นย้ำนะคะว่ารูปทุกรูปนะคะเราจะโหลดใส่ไว้ใน Facebook Fanpage ของทาง eight plus Water นะคะลองเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ แฮชแท็ก กันด้วยนะคะ Wonder of Water หรือ Hashtag eight plus Save Earth อีกด้วยค่ะ และ eight plus นะคะเป็นน้ำดื่มอัลคาไลน์ธรรมชาติ pH แปดบวกค่ะ จากแหล่งน้ำแร่ใต้ดินธรรมชาติอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์และจำเป็นต่อร่างกายค่ะ อีกหลากหลายชนิดค่ะ มีค่า pH แปดถึงแปดจุดห้า ซึ่งมีประสิทธิภาพบรรจุณแหล่งกำเนิดค่ะ ด้วยนวัตกรรม Ultra Filtration Duo Membrane System ค่ะ อ่า นี่ ได้ใช่ไหมคะ นี่ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ นี่ คิดท่ามาแล้วหรือยังคะคุณพี่คะคิดได้แล้ว เป็นท่าไหนคะ อ่า เป็นท่าก่อนเข้าเพลงคุณอีกิปี้นั่นเองนะคะ ใช่ไหมคะ นี่ อ๋อ เป็นเลขแปดค่ะ นี่ เป็นเลขแปด สวยงามนะคะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อ่า นี่หลากหลายท่านนี่ คิดท่าคิดทางไว้แล้ว คิดท่าคิดทางกันไว้แล้วนะคะ คุณพี่ขาเรียงให้ดีๆ ไม่งั้นจะเป็นปูนะคะ นี่ นี่ โอ้ยน่ารักมาก so cute ทำท่าแบบคาวาอี้มาก นะคะ น่ารักสุดๆนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้คิดท่าคิดท่ารอไว้เลยนะคะ อุ้ยมีแบบเป็น mini heart น่ารักใสๆเบาๆ อ๋อ นี่ นี่ ท่านนี้ดูสุขภาพดีนะคะนี่นะ มาค่ะสำหรับท่านต่อไปนะคะโอ้ยคุณพี่สุดสวยของเรานะคะนี่ ท่านไหนเอ่ยติ๊กตอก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 อ่า ท่านี้ดูมีพลังดูเป็นเลขแปดที่มีพลังดูเป็นศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ ดูเป็นศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะดูแบบว่าโอ๊ยเป็นเป็นเลข infinity ดูแบบดื่มแล้วไม่มีที่สิ้นสุดสุขภาพดีนะคะนี่อ่ะไหนลองดื่มให้หนูดูสักนิดนึง อ่ะอ่ะสวยอ่ะสวยเออเราได้พรีเซนเตอร์ท่านใหม่แล้ว เราได้พรีเซนเตอร์ท่านใหม่แล้วนะคะสวยงามสวยงามมากนะคะนี่ สวัสดีค่ะโอ้คิดท่าไปแล้วใช่ไหมคะคิดคิดท่าไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะเอาท่าไหนนะคะเอาเป็นท่าไหนดีเอ่ยน่ารักน่ารักไหมใสๆคาวาอี้อ่ะอุ้ยท่านี้ดูแบบว่าอืมโอเค รักนะแต่ไม่แสดงออกนี่แบบคิ้งมิ้งใสๆเป็นท่ารักนะแต่ไม่แสดงออก อ๋อฝั่งนี้รักนะแต่แสดงออกอ๋อรักรักนี้รักนะแต่ไม่แสดงออกนี่น่ารักมากนะคะ นี่ อ่ะอันนี้ก็ดูนะคะเป็นเลขแปดเหมือนกันนะคะข้างบนเป็นขนมจีบข้างล่างเป็นซาลาเปานี่ แล้วรวมกันมาเป็น mini heart ได้ใช่ไหมคะได้ได้ อ่ะ มาค่ะท่านต่อไปค่ะ นี่มาแล้วโอ้ยน่ารักมากน้องๆนี่เอาเป็นแบบนี้ซาลาเงโย นะคะใสๆน่ารักเกาหลีแบ๊วๆแบบนี้นะคะนี่เน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่ถ่ายรูปกับทาง eight plus แล้วก็คุณหมากไว้นะคะท่านสามารถนะคะไปดาวน์โหลดรูปได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของ eight plus ของเราค่ะ eight plus น้ำดื่มอัลคาไลน์ธรรมชาติค่ะ นี่ คิดท่าหรือยังคะอ่านี่ น่ารักมากนะคะ น่ารักมากท่านี้นะคะท่านี้ชื่อท่าว่า ท่านี้ชื่อท่าว่าอะไรดีคะคุณพี่ท่านี้ ท่านี้ ตาวิเศษเห็นนะว่าเธอดื่ม X plus อยู่นี่ ส่วนท่านี้แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ว่าเธอกำลังดื่ม X plus อยู่ท่านต่อไปได้เลยค่ะ นี่ ในระหว่างนี้นะคะทุกท่านสามารถคิดท่าไว้รอได้นะคะเห็นเห็นบางท่านก็ทำอุน่ารักมากคิ้วๆหัวใจบ้างนะคะ mini heart บ้างนี่ท่าไหนชอบสุดคะคุณหมาก
อ่า ครับ ถ้าถ้านี้ที่คิดเมื่อกี้เพิ่งคิดเมื่อกี้นี่แหละเลย
เพิ่งคิดเมื่อกี้ เพิ่งคิดเมื่อกี้กับกับท่านี้ใช่ไหมคะดูเป็นเลขแปดดูเป็น infinity
ครับผม อ่านะเออไหนคุณลองคุณลองทำเลขแปดที่ไหนคุณลองทำดิ
ดูไม่มีที่สิ้นสุด เลขแปดนะคะ เออเออมันก็ดูยากดีนะคะอ่ะงั้นเอาง่ายๆดีกว่า
อ่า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 อย่างนี้ เออจริงๆ
อย่างนี้หรออย่างนี้
eight plus ไง eight plus
อย่างนี้ได้ไหม
นี่แปด
อย่างนี้ได้ไหม พอได้ไหมคะ ได้ พอได้ค่ะนี่โอ้ยเอ็กซ์เลย
โอเค
โอ้
โอเคได้ภาพได้ภาพครับผม
นี่นะคะทุกท่านสามารถไปดาวน์โหลดรูปภาพได้นะคะใน Facebook Fanpage ของทาง eight plus Water อีกด้วยนะคะ
ครับผม
และกิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้ค่ะของรางวัลของเราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
ยังจะมีแจกอีก
เรายังมีนะคะ Lucky Fan อีกด้วยโอ้โหเห็นกล่องนี้ทีไรหัวใจสั่นซ่าทุกที
ครับผม อ่า ครับผมผมบอกแล้วไงว่าใครสวมหน้ากากอ่ะใครสวมหน้ากาก
เน่
eight plus อ่ะ
ค่ะ
ยังยังไม่เอามาใส่อีก
ใครที่สวมหน้ากาก X Plus นะคะ วันนี้นะคะใครที่สวมหน้ากาก X Plus นะคะ นี่สวมก่อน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 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะสวมสวมหน้ากาก X Plus เสร็จแล้วนะคะพนมมือค่ะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อจากนี้จะต้องเป็นชื่อของเรา จะต้องเป็นชื่อของเรา
ครับผมก็คือเราจะสุ่มรายชื่อเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับหน้ากากหรอกครับ
น่าใช่ค่ะความ ค่ะความฟินนะของเรายังหมดเพียงเท่านี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งรางวัลที่เรียกได้ว่า
ครับ ครับ
จะพาคุณหมากปริญกลับบ้านไปด้วยค่ะ
อ่า
ไม่เชื่อใช่ไหมคุณไม่เชื่อใช่ไหม
เอาไปเลยเออ
มีใครไม่เชื่อ รับไปเลยรับกลับบ้านไปเลย
เอาทั้งตัวไปเลยจ้ะ ครับผม
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะจับหนึ่งรางวัลนะคะสำหรับ Lucky Fan ค่ะจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะคุณหมากค่ะ
เอ
นี่ทุกทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะตั้งจิตนะคะพนมมือตั้งจิตขอให้เป็นชื่อดิฉันนะคะเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้นะคะอ่า หยิบมาแล้วนะคะหนึ่งขวดของเรา ลอยมาจากทะเลนะคะ ค่ะ เราได้หนึ่งท่านผู้โชคดีแล้วนะคะนี่
โอเคผู้โชคดีที่ได้ผมไปอยู่ที่บ้านนะฮะ
ได้แก่
คุณณัฐนันท์เสียมทองครับผม
คุณณัฐนันท์เสียงทองโอ้โห
เอ้าตรงนี้
แม่ของเรานั่นเองค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณณัฐนันท์เสียงทองค่ะ
โห จะได้ผมไปเลย
ที่จะได้รับคุณหมากกลับไปบ้านนะคะพร้อมน้ำดื่ม X Plus ค่ะ
เย้
นี่ มาแล้วค่ะสำหรับคุณหมากปริญของเรานะคะโอ้โห
อยากถามว่าคุณจะเอากลับไปยังไงดีวะ ชั้นนี้ก็ชั้นเจ็ดแล้วเออแบกลงไปนะ ครับผม
ค่ะ
เอาไปตั้งไว้ที่บ้านตื่นตื่นมาก็เห็นหน้าผม
ค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะได้รับน้ำดื่ม
ตื่นมาก็เห็นหน้าผม
X Plus หนึ่งแพ็คนะคะกลับบ้านไปอีกด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อน นี่ค่ะ
มากเลยค่ะ
วันนี้มาร่วมงานยังไงกิจกรรมของเรา
ซื้อน้ำเป็น top spender อยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงโควิดอยู่แล้วเขาสั่งน้ำทาน
หลังจากที่ได้ดื่ม X Plus แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะชีวิต
ก็ดีค่ะ สุขภาพดีขึ้นแล้วก็อาการของภูมิแพ้ก็ดีขึ้น
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเขาบอกว่ามีส่วนช่วยนะครับใช่ครับ
ปกติตื่นเช้ามาจะแบบมีน้ำมูกแบบหายใจไม่สะดวกอะไรเงี้ยพอทานตัวเอพลัสแล้วรู้สึกว่าระบบข้างในเราดีขึ้น
อ่า
อ๋อ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะสำหรับ้ผู้โชคดีของเราในวันนี้นะคะที่ได้รับคุณหมากปริญ
เย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กลับบ้านไปนอนก่อน
กลับบ้านไปเล ย
คำถามค่ะคุณพี่มายังไงคะ
ขับรถมา
<laughs> โอเค
ขับรถมา
ได้
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่
พี่มาไปส่งพี่มาไปส่ง
เดี๋ยวเราให้พี่หมากของเรานะคะเดินไปส่งนะคะแต่ว่าคุณพี่ต้องอุ้มพี่หมากของเราไปด้วยนะคะอ่ะไหนลองพาพี่หมากกลับบ้านหน่อยค่ะ โอ้โห
ครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับนะคะเป็น
ยินดีด้วยครับ
lucky fan ของเราจริงๆค่ะนะคะแล้วก็โอ้โหวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมสนุกสนานกันมากมายเลยทีเดียวนะคะและในลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวดิฉันขอถ่ายเป็นภาพรวมได้ไหมคะ
อ่า ครับผม ดีเลยครับเป็นที่ระลึกไว้ฮะ
นี่ค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นถ่ายภาพรวมกันบนเวทีแห่งนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะคุณวรจันทร์เที่ยงธรรมค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทอัลก้าพลัสจำกัดค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นถ่ายภาพกิจกรรมนะคะถ่ายภาพรวม เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านใส่หน้ากากอนามัยของทาง X Plus นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันแล้วเราจะได้ดูเป็นโทนเดียวกันนะคะดูเป็นสีเดียวกันนะคะ <laughs> ได้ไหมคะนี่ ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะเป็นภาพรวมค่ะขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านค่ะขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อถ่ายภาพกิจกรรมร่วมทาง Top Spender นะคะแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆนะคะกับทาง X Plus น้ำดื่ม X Plus นะคะ X Plus น้ำดื่มอัลคาไลน์ธรรมชาติค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะให้ทุกท่านถ่ายรูปนะคะ ร่วมกันนะคะนี่ ได้ไหมคะ ท่านใดที่รู้สึกว่านะคะยังไม่เห็นนะคะ แทรกมาด้านหน้าได้นะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ อ่า สวยงามมากค่ะ ยิ้มได้นะคะ ถึงแม้ว่านะคะภายใต้รอยยิ้มจะอยู่ภายใต้หน้ากากของ A plus นะคะ แต่ว่าท่านใดตาหยีท่านนั้นยิ้มมากที่สุดนะคะ พร้อมกันนะคะ นี่ สวยงามมากนะคะ ถือว่าเป็นภาพกิจกรรมดีๆนะคะ จากทาง A plus นะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ของเราคุณหมากปริญด้วยนะคะ วันนี้วันนี้สนุกสนานมากเลยนะคะ ได้ทำกิจกรรมหลากหลายอ่ะเย่ไหมคะ เย่หน่อย เย่ นะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณวรจันทร์เที่ยงธรรมค่ะ คณะกรรมการผู้จัดการด้วยนะคะ ที่มาร่วมสนุกนะคะ โอ้
สนุกสนานครับได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมครับผมก็นะเออนี่คือทิ้งท้ายแล้วถูกไหม
ค่ะ
มีอีกเพลงหนึ่ง
มีอีกเพลงหนึ่ง
ครั้งหน้า
ว้าว
<laughs> ครั้งนี้ครั้งนี้มีสองเพลงหมดแล้วนะฮะก็เอ่อขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาเอ่อทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้นะครับขอบคุณที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะฮะแล้วก็มาปลูกต้นไม้ด้วยกันก็อยากจะให้เอาไปดูแลกันต่อที่บ้านนะครับผมให้มันเจริญเติบโตนะครับผมขอบคุณมากที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
นะคะ ก็นะคะ ใครที่อยากจะดื่มน้ำ A plus นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะในช่องทางออนไลน์นะคะหรือจะ
ครับ ถูกต้อง
หาซื้อได้นะคะ ในสถานที่ต่างๆ ก็จะเป็น Lotus นะคะ Central นะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับผมฮะ
หรือหรือไม่ว่าจะเป็นสั่งตรงได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของทาง A plus อีกด้วย
ถูกต้อง
นะคะ คุณหมากคะ
ครับ
วันนี้ก็ได้ทั้งพูดคุยกับแฟนคลับแบบตัวต่อตัวแบบนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับ
ดีใจดีใจนะที่ได้มาเจอกันนะครับดีใจนะครับผมก็เอ่อขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ ค่ะและ
ครับผม
ค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณวรจันทร์เที่ยงธรรมค่ะ คณะกรรมการผู้จัดการบริษัท อัลกาพลัสนะคะ ขึ้นมามอบของที่ระลึกแล้วก็กล่าวนะคะ
อืม ครับ
ขอบคุณคุณหมากค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ได้ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ปอนะครับที่ทำให้ผมได้มายืนตรงนี้แล้วก็มาเจอกับทุกท่านวันนี้นะครับ
ต้องขอบคุณคุณหมากมากกว่าค่ะที่คุณหมากนี่มันแบบยุ่งมากตอนนี้ไม่แหละคิวยาวคิวทอง
โอ้
แต่ว่าด้วยการที่เป็นลูกค้าชั้นดีของ เอทพลัส นะคะ ก็เลยวันนี้จัด Exclusive ไม่กี่ท่านเท่านั้นเองที่เจอคุณหมาก
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณคุณหมากด้วยที่มีความเป็นกันเองนะคะกับครอบครัวของ เอทพลัสคิดว่าทุกท่านนี่น่าจะได้ถ่ายรูปกับคุณหมากตัวต่อตัวทุกคน
ครับ
แล้วก็น่าจะได้ของที่จะกลับไป
ครับ
นะคะวันนี้สนุกกันไหมคะ
ครับ
สนุก
ดีครับดีครับ
ได้ถ่ายรูปพอไหมคะ คิดว่ารูปเดี๋ยวเข้าไปในหน้าแฟนคลับหมากปริญหรืออะไรก็จะลงรูปไว้ใช่ไหมคะหมากปริญแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ของ Facebook ของทาง eight plus ด้วยครับนะฮะ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณหมากมาก
โอเค
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุน
ครับ
A plus มาโดยตลอด แล้วก็ฝากดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนที่เห็นว่ามาไกลมากันที่ราชบุรีก็มีเอ๊ะใครมาจากราชบุรียกมือขึ้น
อ๋อใช่ ราชบุรี นี่ไง
โอ้
ต่างจังหวัดมีอีกไหมฮะใครมาจากต่างจังหวัดไหมจังหวัดอะไรเอ่ย
ด้วยเหรอคะ สิงห์บุรี อ๋อมาจากจังหวัดไหนคะ อ๋อสุรินทร์สุรินทร์
อยุธยาโอ้ใกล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 ้ๆสุรินทร์
ทางนู้นสุรินทร์
สุรินทร์นะคะ
มาไกลมากครับ
อ๋อโอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ยังไงไว้โอกาสหน้าเราไว้เจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณคุณหมากมาก
ใช่ ครับผมเช่นกัน
ค่ะ
ๆ
ครับ
ต้องขอนะคะ
ค่ะฝากเอพลัสด้วยนะคะ
ครับผมฝาก เอทพลัสด้วยครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณวรจันทร์เที่ยงธรรมค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทอัลกาพลัสจำกัดค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมากค่ะที่มาสร้างสีสันแล้วก็มาสร้างความสนุกแล้วก็รอยยิ้มให้กับทุกๆท่านวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือกับคุณหมากปริญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้โหวันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยทาง เอทพลัส ของเราก็ใจดีนะคะแล้วก็นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะ